เจ็ดสิงหาคมนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ชี้ชะตาประเทศไทยกับการลงเสียงประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญครับแต่กว่าจะไปถึงวันนั้นตั้งแต่ตอนนี้
ค่ะ
การทำความเข้าใจกับประชาชนและรณรงค์ให้คนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเป็นเรื่องสำคัญและแม่งานก็ยังเป็นสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับวันนี้ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งคุณสุภชัยสมเจริญก็เป็นประธานในการเปิดศูนย์อำนวยการการออกเสียงประชามติที่สำนักงานกกต.ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนี่แหละครับนอกจากจะเปิดศูนย์อำนวยการเปิดตัวมาสคอตตัวใหม่คุณธัญมัยเป็นมาสคอตหนุมานครับ
อืมค่ะ โอ้โหค่ะ
หนุมานตัวนี้จะเดินทางไปทั่วประเทศไปรณรงค์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญเจ็ดสิงหาคมนี้นะครับหลักๆก็จะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งแต่ว่าคนที่เป็นทีมทำงานก็คือศูนย์อำนวยการการออกเสียงประชามติจะทั้งประสานงานข้อมูลรายงานความก้าวหน้าของทีมที่ปฏิบัติงานให้กกต.ทราบนะฮะ
ค่ะก็จะมีทั้งการวิเคราะห์ข้อมูลการเตรียมการป้องกันเหตุที่จะทำให้ออกเสียงประชามติไม่ได้ด้วยนะคะส่วนหนุมานหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องเป็นมาสคอตตัวนี้นะคะ
ฮะ นั่นสิฮะ
เจ็ดสิงหาคมประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคงนี่เป็นสโลแกนของงานนี้รวมถึงเป็นในใบที่หนุมานกำลังถืออยู่ด้วยคุณมนชัยปีนี้ปีนักษัตรคือปีวอกค่ะ
อ๋อครับ
ก็สอดคล้องกันแล้วนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้และเมื่อนึกถึงลิงที่เป็นเอกลักษณ์ของโขนเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยก็จะนึกถึงหนุมานนี่แหละค่ะก็จะเป็นทหารเอกของพระรามนะช่วยปกปักรักษาบ้านเมืองต่อสู้กับทศกัณฐ์แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่ทำให้บ้านเมืองสงบสุขกลับเข้าสู่ความเรียบร้อย
ครับ ครับ ครับคือตีความได้หลากหลายนะครับหนุมานก็เป็นคนที่จงรักภักดีนะฮะในเรื่องรามเกียรติ์และที่สำคัญลิงอาจจะมองได้สองแบบ
ค่ะ ค่ะ
มองที่เป็นด้านบวกก็อาจจะมองว่าลิงมีความปราดเปรียวไวอาจจะทำให้การลงประชามติลื่นปรื๊ดประเทศไทยขับเคลื่อนไปได้เร็วแต่บางคนก็อาจจะมองว่าลิงมันซนไง
ค่ะอีกด้านหนึ่ง โอ้โหซนก็ซนแบบดีๆได้นะคะเขาบอกเด็กซนคือเด็กฉลาดอ่ะ
อ่ะ ครับ อืมครับ